ตอนนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจุดศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย นี่เราเรียกว่าปุษยคีรีสุวรรณภูมิ ซึ่งตอนแรกอะค่ะเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีได้ทำแล้วตอนหลังได้ให้ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลช่วย ท่านก็แกะสลักออกมาเลย ถ้ามองจากข้างบนนะลูกรู้สึกเหมือนเรากางปีกไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆเป็นนกแล้วมีปีก ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเหมือนมังกรบิน องค์ใหญ่มากและที่สำคัญไปปลายเห็นที่มือท่านมามีธรรมจักรด้วยสวยมาก
สวยมากเออ แล้วหินหมดเลยอะ
ช่างภาพพร้อม
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะเสี่ยงโชคไหมล่ะ เสี่ยงโชคให้ท่านผู้ชมหน่อย
เป็นไงอ่ะ
เอาสองเลขนะไปไป
เลขเก้านั้นดีเก้าไกลเก้าหน้า
ความรักต้องใจเย็น เจ็บไข้ต้องบนบานถึงจะดี เฮ้ยเธอเธอเกิดเลขวันที่เก้าไปไป
ใช่แล้วได้เลขเก้าด้วย
เดี๋ยวครูจะหยิบตัวหนึ่ง อ่ะแน่เลขอะไรเหรอ
<laughs> ได้เลขสิบ
เฮ้ยเก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้ากลับไปกลับมา
เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า